สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมเนาะแล้วก็มาอยู่กับหุ้น SHR นะครับผมอาทิตย์นี้มี 3 ตัวนะครับ part แรกนี่จะเป็น Land and House EP ที่ 533 part ที่ 2 นี่จะเป็นบ้านปู EP ที่ 534 part ที่ 3 นี่ก็จะเป็น SHR นี่แหละนะครับผมใน EP ที่335 535 นะครับเป็นอีกหนึ่ง part นะครับผมอาทิตย์นี้อัพแค่ 3 คลิป 3 ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าทำได้แค่นี้นะครับ <laughs> ด้วยเวลาที่บีบอัดหลายอย่างนะครับผมเนาะแล้วก็ผมก็ไปเก็บข้อมูลของ Land and House มาด้วยแหละนะครับผมเวลามันก็เลยไม่มีนั่นเองนะครับนะหุ้นตัวอื่นที่เพื่อนๆขอเข้ามาก็เดี๋ยวแปะไว้ก่อนละกันนะครับ โอเคเรามาดูกันที่ SHR นะครับผมก็ต้องบอกว่าภาพรวมของ SHR นะครับหลังจากที่เข้ามาในตลาดแล้วก็ย่อลงมาเนี่ยเขาก็เริ่มเทรนที่คลื่น1คลื่น2คลื่น3คลื่น4คลื่น5นะครับ จบรอบนะครับเข้ามาเนี่ยเหมือนจะทำ double top ด้วยนะครับ target ก็เนี่ยทำ double top นะครับ target ก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับผมแถวๆคลื่น2คลื่น2ของ SHR เนี่ยลงมาย่อแถวๆบาท76ประมาณนี้บาท76บาท78ประมาณนี้นะครับผม ส่วน SHR ตอนนี้นะครับ ลงมาอยู่ที่ ตอนนี้2บาท12ตังค์ วันศุกร์เขาซื้อกลับนะครับ ไอ้อย่างโชคร้ายสุดนะครับผมก็ลงมาแถวๆบาท78 76 78แต่ SHR เนี่ย ถ้าลงมาลึกขนาดนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันก็เกินไปแล้วนะครับผมนะ เนี่ยอย่างเนี่ย อันนี้สินรวมเนี่ย 1.3 เนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใช่ไหม มันควรจะเท่ากับ1หรือต่ำกว่า1นะครับไอ้ DE เนี่ยนะครับหนี้สินรวมหารด้วยสัดส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย PE นี้ก็ถือว่าสูงแต่อย่าลืมนะครับ PE เนี่ยถ้าเกิดว่ากำไรของเขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นในอนาคต PE พวกนี้ก็จะลดลงนะครับส่วน Price Book Value 0.45 นี่ผมชอบตัวนี้มาก มันคล้ายๆกับเอาเงิน45ตังค์ไปแลกกับเงินบาทเขานะครับ มีกำไรแล้วด้วยนะครับผมนะงบกระแสเงินสดจากการดำเนินงานใน554ล้านนี่ธุรกิจเขามีกำไรไง นะส่วนเงินสดสุทธิจากการลงทุนที่ติดลบนะครับที่ติดลบเนี่ยเขาอาจจะเอาไป maintenance โรงแรมเขานะครับ ไป ซ่อมบำรุงนู่นนี่นั่นนะมันต้องมีบ้างนะครับส่วนเงินสดสุทธิจากการจัดหาเงินเนี่ยถ้ามันติดลบแสดงว่าเขาไม่ได้ออกหุ้นกู้เขาไม่ได้ไปกู้ไปยืมอะไรมาเพิ่ม ย้ำนะไม่ได้ไปกู้ไปอะไรมาเพิ่มมันก็เลยติดลบนะ ส่วนเหตุผลที่เขาเด้งขึ้นมานะครับผมก็จะเห็นกรอบไซด์เวย์เห็นกรอบสีแดงตรงนี้ไหมที่ผมตีไว้คราวที่แล้ว เนี่ยเขาลองลงมาชนครั้งหนึ่งแล้วเด้งใช่ไหม ดูตรงเมาส์นะอันนี้ชนครั้งที่2แล้วเด้งเนี่ยชนครั้งที่3แล้วเด้ง target เราก็จะมองแถวๆถ้าขึ้นมารอบนี้นะ เอาแบบ bullish เลยนะ ให้แนวต้านไป แถว2.50 บาท อันนี้คือ แนวต้านจาก นัยยะ ใน จุดที่แบบมันมีนัยยะนะครับผมนะ เส้น EMA 200 นี่ก็กำลังจะไหลลงมากดแล้วแถวๆ2.50 บาทนะครับ ถ้าขึ้นไปรอบนี้ก็น่าจะชนนะครับ น่าจะชนได้ อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นกรอบ sideway down เป็นกรอบบนนะครับซึ่งเขาก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปชนนะครับสำหรับ SHR เนาะ <coughs> ถ้าเขาจะลงต่อ ก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์เดียวนะครับผมนะ เพราะว่า <coughs> อาทิตย์ถัดไปเนี่ยจะมีการ uptick แล้วนะครับผม นะ sentiment ตลาดเนี่ยมันน่าจะกลับมานะครับ ถ้าลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าอย่างเลวร้ายจริงๆผมว่าแถวๆบาท76เนี่ยน่าจะเอาอยู่ นะครับ แล้วถ้าเกิดเขาเด้งขึ้นไปเลยเนี่ยตรงนี้มันก็จบได้เนี่ยคืน C เห็นไหม จบ นะครับ A B C จบแล้ว นะครับ สรุปก็ small x wave ตรงนี้ของSHR ก็จะเป็น triple A B C zigzag X A B C zigzag แล้วก็ มา X ดูตรงเมาส์ผมนะ A B C แบบ flat นะจบ pattern RSI ยก low ทำ bullish divergence สัญญาณแรกมา สัญญาณที่ 2 จบ pattern นะครับผมก็คือ small x wave แบบ triple zigzag x zigzag x flat นะครับกำไรสุทธิจากการดำเนินงานก็มาตั้ง 500 กว่า ไตรมาสหน้าโอเคมันเป็น low season เข้าใจได้ รายได้มันอาจจะ drop ลง ต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็น low season แต่ว่าปลายไตรมาส 3 เนี่ย เข้าสู่ไตรมาส 4 เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นกลับมาเป็น high season สำหรับ SHR นะครับผมถ้าเรามองไปทางอนาคตเนี่ยนะครับ SHR เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะ ลงมาถึง จุดต่ำสุดแล้วนะครับ ลงมาได้อีกก็ลงมาได้ไม่เยอะนะครับลงมาอีกก็รอเก็บ อันนี้ส่วนตัวเลยนะผมไม่ได้ชี้นำนะผมก็ตั้งซื้อนะครับไม่ลงมาก็ไม่เอา นะ ถ้ามันไม่ลงมาผมก็ไม่เอา แถวๆบาท76บาท78เนี่ย แต่ถ้าเกิดมันลงมาผมก็เอาผมก็ยินดีที่จะรับไว้นะครับ แต่มันไม่มาผมก็ไม่เอา ผมก็ปล่อยให้เขารันเทนไป นะครับ เพราะของผมก็มีเหมือนกัน นะแต่ไม่ได้ชี้นำนะไม่ได้ชี้นำผมไม่ได้บอกว่าหุ้นตัวนี้มันดีสักเท่าไหร่นะคือ ที่ยกตัวอย่างมาก็แบบมีเพื่อนขอเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับ SHR นะราคาของผมก็อยู่ในกรอบนี่แหละสีดำนี่แหละนะครับ อยู่แถว 2.25 แล้วก็ 2.72 นี่แหละอยู่ในกรอบนี่แหละผมก็ซื้อกลับไปกลับมาอยู่ในแถวนี้แหละนะครับ อันนี้ผมแชร์ไอเดียของผมนะผมไม่ได้ชี้นำนะเพื่อนๆนะแล้วผมก็มารอแถวๆบาท78นี่แหละแค่นั้นเลย นะครับ ถามมาคัดไหมมันไม่ใช่เวลามาคัดนั่นนี่ วันที่1เนี่ยวันที่1เดือน7เดือนกรกฎาเนี่ยนะครับผมเนี่ย สัญญาณแรกของเราเนี่ยมาแล้วเนี่ย uptick นะครับ sentiment ตลาดเนี่ยมันจะดีถึงแม้มันจะแลกมากับสภาวะแบบตลาดเนี่ยมันอาจจะฝืดๆเครื่องๆหน่อยสภาพคล่องมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับผมแต่หุ้นมันจะหยุดไหลเลือดมันจะหยุดไหลมันคือการห้ามเลือดนะครับผม ส่วนเลือดที่จะเติมเข้ามาใหม่ก็คือกองทุน LTF นะครับ ถ้า กองทุน LTF กลับมานะครับผมนี่คือเลือดใหม่ที่เราจะอัดเข้ามา1เลือดหยุดไหล2มีเลือดใหม่เข้ามาเติม โอเคผมมองว่ามันใกล้ที่จะ เป็นฟ้าหลังฝนนั่นแหละนะครับผมตอนนี้ก็อย่างที่ผมพูดบ่อยๆนั่นแหละนะครับ แสงแดดเนี่ยมันส่องทะลุกลีบเมฆมาแล้วนะรออีกสักหน่อยนะครับผม นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมยังไม่ได้ดูสถิติที่เก็บมาเลยเนี่ยอุตส่าห์ทำมา คือวันที่21เนี่ยไอปริมาณสะสม short นี่ผมหาไม่ได้เพราะมัน error นะครับหายังไงก็หาไม่ได้วันที่14นี่ short เท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะมัน error เหมือนกันแต่ดูจากวันที่14ลงมานะครับผมเนี่ย short สะสมเนี่ยจาก 1.6 ล้านนะมาเป็น 1.8 ล้านเหลือ1 ล้านเหลือ 900,000 เหลือ 900,000 เห็นไหม เหลือ 990,000 ผมอยากได้ตรงนี้จริงๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตให้ใหม่ว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับ มีบางวัน short เพิ่มแค่ 75,000 เองวันพฤหัสเนี่ยนะครับ ผมก็ว่ามันก็เริ่มมาในทางที่ดีแล้วแหละนะครับผมสำหรับ SHR เนาะ แต่ถ้าเทียบกับ ต้นเดือนเนี่ยวันที่ 4 เนี่ย ปริมาณสะสม short เนี่ยมันอยู่ที่แถวๆ 800,000 นะก็ถือว่าเยอะอยู่ เดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้านะครับผมว่าเขาจะเริ่ม cover short กันเลยไหมหรือเขาอาจจะ short สองท้าย เดี๋ยวเราก็มาตามกันอีกทีหนึ่งสำหรับ SHR เนาะโอเค ก็จบครับ3ตัวนะ LH บ้านปูแล้วก็ SHR นะครับผม นะพร้อมกับสถิติการ short แล้วก็ ปริมาณการ short สะสมนะครับ ที่เอามาพูดคุยในอาทิตย์นี้นะครับโอเค สิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนอทั้งหมดนี้นะครับนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น3ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ